If I die young, bury me in satin, lay me down on the bed of roses, sing me in the river at dawn, sing me away with the word of a love song. Ah, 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 ah. นะคะ ถ้าฉันตายตอนเด็กนะคะ ก็ไม่ขออะไรมาก ก็เอาฉันไปลอยในเรือที่มีดอกกุหลาบ แล้วก็ร้องเพลงรักให้กับฉันแค่นั้น เพลงนี้เป็นเพลงที่แบบว่า แอบเศร้านิดนึง ชีวิตฉันมันก็มีช่วงหนึ่งที่แบบอยากตุยเย่ซะเหลือเกินนะคะ ฉันบอกเลยว่าเกิดขึ้นกับฉันจริงๆ และมันเกิดขึ้นหลายหลายตอนมากกับชีวิตนะคะ คืออยากจะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะทำคอนเทนต์นี้ อยู่ดีๆมันก็รู้สึกว่าเออ กูมานั่งพูดดีกว่าไม่มีสคริปต์ด้วยวันนี้ พูดมาจากประสบการณ์จริง คือพี่จะอ่านหนังสือทุกวันตอน แปดโมงที่หน้าระเบียงนะคะ ใครสนใจก็ follow กันที่ TikTok อันนี้นะคะ เป็น TikTok อีกช่องนึงของพี่นะคะ ก็จะอ่านหนังสือจอยๆกันไป แล้วก็มันมีคนถามคำถามมามากมายค่ะว่าพี่มะเขือคะหนูไม่ไหวแล้วค่ะ หนูไม่อยากอยู่โลกใบนี้ต่อไปแล้ว บางทีมันก็เหนื่อยหนักซะเหลือเกินในชีวิตเราทำยังไงดีคะ นี่แหละค่ะ พี่ก็บอกเลยว่า อย่าเพิ่งฆ่าตัวตายหากคุณยังไม่รู้สิ่งนี้
อย่าเพิ่งฆ่าตัวตายหากคุณยังไม่รู้สิ่งนี้
นะคะ พี่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากมาแบ่งปันเรื่องนี้อย่างจริงๆในฐานะในมุมมองของพี่ที่เคยอยากที่จะตุยเย่มาก่อนนะคะ <laughs> พี่เคยคิดจะคอตอตอหลายรอบ มันเป็นความคิดที่ปิ๊งแวบมาบ่อยมากๆ ตอนที่พี่รู้สึกว่าพี่ชีวิตพี่ไม่มี purpose อะชีวิตพี่ไม่รู้ว่าพี่เกิดมาทำอะไร พี่ไม่รู้ว่านี่คืออะไร กูทำอะไรอยู่บนโลกใบนี้ พี่รู้สึกแบบ what the fuck คือมันสงสัยมัน lost หลายๆอย่างนะคะ มันแค่ปิ๊งแวบมานั่นแหละ ประกอบกับการที่รู้สึกว่าสังคมมันก็กดดันเราว่าเราจะต้องเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ภายในอายุเท่านี้เท่านี้ มองคนรอบข้างตัวเราก็โอ้ยประสบความสำเร็จกันหมดเลย คนนู้นก็มีงานทำคนนี้ก็มีเรา เออแล้วมันก็มาดูที่ตัวเองแล้วก็เหี้ยอะไรวะเนี่ยกูแม่งเอ้ยไม่มีอะไรสักอย่างเลย เป็นความหวังให้กับใครก็ไม่ได้นะคะชีวิต เออและมีครั้งหนึ่งที่พี่รู้สึกว่ามันเริ่มแบบ extreme ความรู้สึกเนี่ยมันเริ่ม intense มากขึ้นนะคะ ตอนที่พี่รู้สึกว่าชีวิตพี่อยู่ใน rock bottom มันดิ่งมาก มันไม่มีทางไป hit the bottom จริงๆอะในทุกทุกมิติคือชีวิต fail หมดเลย เจ๊ง เจ๊งกระบงหมดเลยนะคะ ในทุกๆมิติหนักมากๆ จนเรารู้สึกว่าเฮ้ยกูไม่ไหวแล้วว่ะ กูทรมานมากๆแล้วบนโลกใบนี้นะคะ ทำไมโลกใบนี้มันโหดจังวะ แม่งเอ้ย กูว่าไม่ไหวแล้ว ก็รู้สึกว่า เออ หรือจะกระโดดดี ตอนนั้นอยู่ชั้นสามสิบ กูจะกระโดดลงไปดีวะ เอาวะ เหมือนมันจะไอ้นี่แล้วอะ มันจะแต่ความคิดนึงขึ้นมาได้ อุ๊ย กูจะตายไปทำไมวะ ถ้ากูโดดลงไปร่างกูเละพอกูเละกูกลายเป็นผีพอกูเป็นผีกูก็ไม่มีตัวตนพอกูไม่มีตัวตนก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยไม่สามารถหยิบจับไม่สามารถเดินเหินไม่สามารถกินอะไรที่เราอยากกินได้ไม่สามารถสร้างประโยชน์อะไรให้กับโลกใบนี้ได้อีกแล้ว แล้วแถมถ้ากูไปเป็นผีเนี่ยเคยได้ยินศาสนาพุทธท่านบอกว่าถ้าคุณฆ่าตัวตายคุณจะไปเป็นเปรต หรือคุณจะต้องกลับมาฆ่าตัวตายซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วฉันรู้สึกว่า เอ๋ น่ากลัวกับความเศร้าของกูตอนนี้อีกนะกูเริ่มรู้สึกเห็นว่าแบบอนาคตมึงไม่ใช่แล้วเพราะว่าไม่ได้เป็นคนที่เชื่อว่าตายแล้วจบ เป็นคนที่เชื่อว่าตายแล้วเราวิญญาณเราต้องไปต่อแล้วถ้ากูไปต่อแล้วกูต้องไปทุกข์ทรมานแบบที่ศาสนาพุทธบอกอะ กูไม่ตายดีกว่าดูน่ากลัวกว่าเยอะมากเป็นเปรตปากมีนิดเดียวหรือเป็นผีเล่ร่อนไม่สวยไม่สามารถทำอะไรได้ผู้ชายมาจีบไม่ได้ คุณจะไปคบกับผีผีคบกับคนหรือเรามันจะมีผีหล่อๆไหมอะแล้วผีมันจะรักกันได้ไหมคือ หลายอย่างประดังประเดเข้ามามันทำให้นึกขึ้นได้ว่าการที่เรามีตัวตนมีสังขารอยู่เนี่ยมันยังสร้างประโยชน์ให้โลกนี้ได้อีกนะอย่างน้อยๆแบบคิดในด้านน้อยที่สุดแล้วกูอาจจะเดินไปเก็บขยะตามท้องถนนอย่างน้อยๆกูก็ทำให้สังคมสะอาดได้นะทำให้บ้านเมืองสะอาดได้นะแต่กูต้องแกล้งตายก่อนกูต้องแกล้งตายกูต้องแกล้งหายไปเลยจากโลกนี้จาก identity จากตัวตนที่มีอยู่ไม่ใช่ตายจริงแต่เรารู้สึกว่าณตอนนั้นพี่ไม่รู้ว่าพี่เรียกสิ่งนั้นว่าอะไรแต่สิ่งที่ปิ๊งแวะเข้ามาในหัวกูคือกูต้องแกล้งตายกูต้องลดเอา identity ของกูที่มีเนี่ยออกไปให้หมดมะเขือเป็นนู่นนี่นี่นี่นั่นไม่ประสบความสำเร็จในด้านอะไรอะไรเจ็บปวดทางด้านอะไรช่างมันไม่มีตัวตนอยู่บนโลกนี้คิดซะว่าเป็น nothing เลยไม่ต้องใส่เพิ่มเติมอะไรให้กูเลยกูเป็นแค่จิต นี้แค่มีร่างกายเฉยๆหลังจากนั้นพี่รู้สึกว่าเออ กูไม่ต้องใช้ชีวิตแบบกดดัน ขนาดนั้นแล้วอะพอเราเอาอัตตาตัวตนออกไปมันยังเศร้ามันยังเจ็บอยู่ ก็จริงแต่เรารู้สึกว่ามันก็ดีกว่าตายไปจริงๆมันไม่ต้องมา expect ตัวเองไม่ต้องมานั่งกดดันตัวเองว่าเราต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เราต้องเป็นแบบนั้นเราต้องทำเพื่อคนอื่นนู่นนี่นั่นอะไรแกล้งตายไปเลยแล้วกูขออยู่ชีวิตของกูเหมือนมันหลอกตัวเองยังไงไม่รู้อะเหมือนมันแบบมันแค่เปลี่ยนความคิดนิดนึงอะแล้วรู้สึกว่าหลังจากนั้นชีวิตพี่ก็เปลี่ยนไปจริงๆมันเริ่มฮีลมันเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นมันเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราเริ่มเจอ สิ่งที่เราต้องการจริงๆเส้นทางของเราจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าวันนั้นกูตายไปวันนี้ก็ไม่มีมะเขือนั่งตรงนี้คงไม่มีมะเขือที่มานั่งทำคลิปให้คนขำๆคงไม่มีมะเขือที่เคยตอบคำถามตลกๆคงไม่มีมะเขือที่มานั่งทำพอดแคสต์ทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้กับโลกใบนี้ขอบคุณที่วันนั้นกูกูไม่ตายขอบคุณมากที่กูเลือกที่จะอยู่ไม่ใช่อะไรกลัวค่ะ ขอบคุณศาสนาพุทธนะคะที่สอนเรื่องเอ่อหลังความตายว่าคุณอาจจะไปเป็นผีอะไรบางอย่างที่มันน่ากลัวดิฉันเล็งเห็นประโยชน์ถึงสิ่งนี้มันทำให้ฉันไม่ตุยเย่วาตานาเบะไอเกะไปและสุดท้ายแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราก็ได้ใช้สังขารเรามันสร้างประโยชน์ได้จริงๆแล้วทุก ความทุกข์ความรู้สึกที่แบกอยู่ตอนนั้นน่ะมันก็ไม่อยู่แล้วเพราะความทุกข์มันมาให้มองเนี่ยคือจิตที่มันว่างของเราจิตเดิมจิตใสจิตเก๋ของเราที่ดั้งเดิม situation ข้างนอกที่มันเป็น สิ่งแย่ๆมันแค่อยู่ภายนอกเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ผ่านไปเรายังอยู่ที่เดิมเรายังเป็นสิ่ง สิ่งเดิมคนเดิมจิต ที่งดงามเหมือนเดิมดูหรูหราปะดูหรูหรา แค่เราต้องมี awareness มีสติระลึกรู้นะคะบางทีเราเจ็บปวดจากไอ้เรื่องราวภายนอกไอ้ตัวตนภายนอกที่เราสร้างไว้พอเวลาสิ่งต่างๆมากระทบตัวตนภายนอกซึ่งมันเป็นตัวตนที่ปลอมที่เราสร้างขึ้นถ้าเราคิดว่าอันนั้นคือทั้งชีวิตของเรามันคือจริงมันคือแบบ มากๆเราจะทุ่มความรู้สึกไปกับมันสุดๆเลยถ้าวันหนึ่งเรารู้ว่าเออจริงๆ we are nothing กูไม่ได้เป็นอะไรชีวิตมันอาจจะง่ายขึ้นในการเลือกที่จะแก้ปัญหาเลือกที่จะคิดในมุมมองในการมีชีวิตอยู่ ไม่ว่าเธอจะเจออะไรอยู่นะตอนนี้ชีวิตมันจะหนักหนาแค่ไหนให้เธอรู้ไว้ว่าสักวันมันจะผ่านไปแล้ววันหนึ่งเธอจะรู้ว่าชีวิตเธอมันมีคุณค่าขนาดไหนจริงๆเธอมีคุณค่าอยู่แล้วด้วยซ้ำและเมื่อเธอผ่านมันไปได้เธอจะยิ่งเห็นความจริงเธอจะยิ่งเห็นมันชัดเจนมากขึ้นเพราะความทุกข์มันไม่ได้มัวเมามันไม่ได้บังเธออยู่ถ้ามีความทุกข์บังเธออยู่วันนี้พี่มาบอกเลยค่ะว่าให้มองทะลุผ่านเข้าไปเราคือคนที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้ว มาแค่นี้ค่ะมาแค่นี้จริงๆค่ะแกล้งตายค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ แกล้งตาย นะคะหายไปก่อนอืมเป็น feel นี้นะคะทุกคนเป็นคนที่สวยงามงดงามเสมอนะคะอาจจะดูฮิวใจเนาะหรือไม่ฮิวใจก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะคะแต่อันนี้มันเป็นความรู้สึกของพี่ไงแล้วเรื่องภายนอกนิสัยความคิดอะไรต่างๆนานามันไปปรับปรุงกันได้ไม่ได้บอกว่าฉันเป็นคนดีฉัน perfect อยู่แล้วไม่ต้องทำหาอะไรแล้วก็ไม่ใช่นะคะเอาไปปรับปรุงชีวิต นะคะเลือกความคิด เลือกที่มันที่ดีที่มันจะสร้างประโยชน์ให้กับชีวิตเราพัฒนาตัวเองวันทีละเล็กละน้อยมีความสุขไปกับทุกๆวันที่มีขอบคุณวันนี้นะคะที่เรามีตัวเราในวันนี้มีร่างกายมีสังขารมีบ้านให้อยู่มีอะไรทุกอย่างที่เรามีเนี่ย ขอบคุณมันถ้าเธอแบบมันยากที่จะขอบคุณมากเธอเขียนออกมาขอบคุณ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 อะไรแล้วเธอจะรู้ว่าชีวิตเธอมันโชคดีนะเธอมีอะไรตั้งเยอะและนี่นะคะ แค่นี้ค่ะ <laughs> มาแค่นี้ไม่มีอะไรตรงท้ายเลยค่ะใครอยากได้แก้วแมวนะคะสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะคะตอนนี้น้องออกมาจากโรงเผาแล้วนะคะสั่งจงสั่งจองกันมาก่อนได้นะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ